แต่ว่าเมื่อเราชนะเขาทางกายภาพแล้วเนี่ยเราชนะเขาทางไซเบอร์หรือเปล่าอ่าเพราะว่าเกิด concept การรบแบบใหม่เรียกว่าเป็น hybrid hybrid warfare
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับสู่ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์นะครับกับผมพีรพล อนุตรโสตถิ์ครับนี่คือซีรีส์ The Cyber Mindset เราอยู่กับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัดและบริษัท Cybertron จำกัดครับ
ชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ชุด The Cyber Mindset สร้าง Mindset ใหม่ให้ห่างภัยบนโลกไซเบอร์
สวัสดีค่ะ
กลับสู่ชัวร์ก่อนแชร์ Weekend นะฮะ แล้วก็เราพูดคุยกันถึงเรื่องของ เอ ไอ กับการสู้รบระหว่างไทยกัมพูชานะฮะ แต่ว่าหลายท่านนะครับก็ทักทายกันเข้ามาผ่านทาง Facebook นะฮะ คุณสุภชัยนะครับ
อืม
ทักทายมาคุณสสิมา คุณจริยา คุณจริยาพดุงกันนะครับ คุณอนันต์ทองพลัด
ค่ะ
คุณวาสิตาธนุสิน คุณแพน เกษมสุข คุณสักกรินเกาะโพโหทักทายกันเข้ามานะครับ
ค่ะ
รวมทั้งคุณสุภชัย แล้วก็คุณมายุรีผ่านทาง
ผ่านทางไลน์ค่ะ
ไลน์ด้วยนะครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วนะฮะที่เราจะคุยกับอาจารย์ปริญญา หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์ และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัด และบริษัท Cybertron จำกัด อยู่ทางสายโทรศัพท์กับเราครับ สวัสดีครับอาจารย์ปริญญาครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ดีสวัสดีครับโยดีครับคุณกู้สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ ชวนอาจารย์คุยเอ่อเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองนะฮะ เอ ไอ นี่มีบทบาทมากในเรื่องข้อมูลข่าวสารตอนนี้ อาจารย์เห็นอย่างนั้นเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้สถานการณ์
ครับก็ตอนนี้จากสงครามไซเบอร์ที่เป็นการโจมตีเว็บไซต์อะไรเงี้ยมันก็เปลี่ยนเป็นสงครามแบบที่โยผมจัดกันมาประจำอยู่แล้วอะ
ครับ
ก็คือเรื่อง cyber dominance ที่เราทำที่เราเคยคุยกันมาโดยตลอด
โอ้โห อันนี้คือต้องบอกท่านผู้ฟังเลยนะว่า น่าจะสักปีกว่ามาแล้ว อาจารย์เล่าเรื่องนี้ละเอียดมากนะครับ
อืม
อยู่ในชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์เรื่อง Cyber Dominance อาจารย์หยิบไปพูดถึงตำราสงครามของสหรัฐที่เพิ่งออกมาใหม่เลยใช่ไหมฮะ อันเนี้ยแล้วก็เป็นเรื่องแบบนี้เลย อันนี้เราเห็นกับเห็นกับตาแล้วตอนนี้ฮะ อาจารย์ขยายความให้เราฟังหน่อยครับ
อ่าก็คือที่ไซเบอร์เนี่ยมันก็เหมือนยุคของคนนะเนาะ ก็ยุคมนุษย์ก็มียุคหินนะแล้วก็มาเป็นยุคเหล็ก
ครับ
ยุคคนจักรไอน้ำอะไรเงี้ยยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะ แล้วก็เป็นยุคเครื่อง information age ก็คือมี data อะไรเข้ามาไหลในอินเทอร์เน็ต แล้วก็กลายเป็นยุคไซเบอร์ถูกไหม
ครับ
แล้วก็ยุคปัจจุบันเนี้ยก็คุณโยคุณกู้คงทราบเป็นยุค เอ ไอ
ค่ะ
อืม
แต่แต่ก่อนที่มันจะเปลี่ยนจากไซเบอร์มาเป็น เอ ไอ เนี่ย มันก็มีคำเตือนออกมามีประกาศวิสัยออกมาว่า ไอไซเบอร์เนี่ยมันจะถูกมองเป็นโดเมนที่ห้า
อื
อืม
นะเขาเรียก the fifth the fifth domain
อืม
นะเพราะว่าในในเชิงการทหารเนี่ยมันจะมีการรบทางบก ใช่ไหมทางเรือ ทางอากาศแล้วก็อวกาศอย่างสหรัฐเนี่ยเขามีกองทัพครบเลย
ครับ
กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศกองทัพอวกาศ
อืม
แล้วก็กองทัพไซเบอร์นะซึ่งกองทัพ อวกาศเนี่ยก็มีมีตั้งแต่สมัยทรัมป์สมัยแรกเพิ่งมี
อืม
แต่กองทัพไซเบอร์เนี่ยมีมาตั้งแต่ทรัมป์ยังเป็นเศรษฐีอะไรอยู่เลยคือมีมายี่สิบยี่สิบปีแล้วผมเคยเคยบินไปที่
อืม
วอชิงตันดีซีบินไปที่ฮาวาย
ครับ
นะไปที่เรียก ยู เอส Cyber Command
อืม
นะ ยู เอส Cyber Command มันก็คือศูนย์บัญชาการทางด้านไซเบอร์ทางการทหารคนแต่งชุดทหารอย่างเงี้ย ก็ที่หัวหน้า ยู เอส Cyber Command เนี่ยก็คือหัวหน้า เอ็น เอส เอ
ครับ
ก็หน่วยแบบสืบราชการลับข่าวกรองเขาที่ ที่เป็นข่าวทั่วโลกนะใน เอ็น เอส เอ นี่รู้อยู่แล้วว่าเขาทำเรื่องที่มันแบบ dark หน่อยอะไรเงี้ยที่หัวหน้า
ครับ
เอ็น เอส เอ เนี่ยหรือหัวหน้า ยู เอส Cyber Command เขามองว่าไซเบอร์เนี่ยเป็นโดเมนรบ หมายเลขห้าอยู่แล้ว แต่เพราะนั้นเวลาเขารบเนี่ยเขาต้องรบแบบคู่ขนาน แต่เพราะนั้นมันจึงมีคำที่เราเคยออกรายการไปแล้วเนี่ย การรบปกติที่คุณโยเห็นเนี่ยเขมรไทยอะไรปราสาทตาควายอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า
อืม
conventional warfare
อืม
ก็คือการรบแบบเดิม
ครับ
ก็คือเอาชนะกันด้วยกำลังทางการทหารว่าใครจะ ใครจะเจ๋งกว่ากันอะถ้าเกิดคุณจรวดคุณรถถังคุณทหารคุณเครื่องบินของของเราเนี่ยที่เราชนะมีใช้ได้เพราะว่าเรามีเครื่องบินรบที่ทันสมัยถูกไหม
ครับ
ถ้าป่านนี้เราไม่มีเครื่องบินป่านนี้เขาน่าจะหนักกว่านี้
อืม
อืม
นะแต่ว่าเมื่อเราชนะเขาทางกายภาพแล้วเนี่ย เราชนะเขาทางไซเบอร์หรือเปล่า
อืม
อ่าเพราะนั้นก็เกิด concept การรบแบบใหม่เรียกว่าเป็น hybrid hybrid warfare
ค่ะ
อืม
อ่าซึ่งอาจจะพอแปล ว่า สงคราม สงครามลูกผสมสงครามพันทางก็ได้
อืม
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 นะแล้วก็ World Economic Forum เนี่ยคุณโยก็จัดกับผมมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะตอนต้นปีก็
ใช่ครับ
เขาบอกว่าไอ้ global global risk ของโลกเนี่ยมันมี risk อยู่ห้าด้านใช่ไหม
ใช่ครับ
risk ทางด้าน economic
อืม
เศรษฐกิจ risk หา extreme weather น้ำท่วมอะไรแผ่นดินไหวอะไรว่าไปแต่ risk ทางด้านไซเบอร์เรื่อง tech เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในห้า ของ top five
ครับ
แล้วเขาก็จัดอันดับมาเนี่ยปีที่แล้วกับปีนี้อันดับไม่เปลี่ยนเลย
อืม
ก็คือ risk การที่ เอ ไอ เนี่ยจะทำ disinformation
อืม
ทำ malinformation ก็จะเป็นเรื่องเดียวที่คุณโยทำมาโดยตลอด
ครับ
ก็คือเรื่องของ information disorder ถูกป่ะ
ครับใช่ครับ
information disorder นี่ก็เขียนมาโดย Professor Claire Warden ของ อี ยู Council ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ดถ้าผมจำไม่ผิด
ครับ
นะก็เป็นต้นกำเนิดของเรื่องการทำ fact check
อืม
ว่าข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาถูกบิดเบือน ถูกบิดเบือนได้ อย่างเช่นเอา เอ ไอ มาทำ deepfake อย่างตอนนี้เราก็มีคลิปที่อะไรอ่ะ คนโทรอะไรเขาว่าผู้หญิงเนี่ย นะคนโทมาลีมั้งเอาเอ่ยชื่อเลยกันเออไหนๆก็ไหนๆละ
มาลี ครับ
ว่าไปเป็นอ่ามีสัมพันธ์กับท่านวุ้นเส้นอะไรแบบเนี้ย ก็ทำกันออกมาเล่นๆอ่ะตอนแรกนะตอนหลังกลายเป็นเรื่องจริงเรื่องจังเลย
อืม
กลายเป็นท่านวุ้นเส้นต้องออกมาโพสต์เมื่อวานนี้แล้วก็ตัว โฆษกทางกระทรวงกลาโหมคนที่คนที่เขาโดน เอ ไอ อยู่เนี่ย เขาต้องมาบอกว่าอย่ามาแชร์เรื่องที่มันไม่จริงนะ แล้วท่านวุ้นเส้นก็เล่าว่าครอบครัวเขารักกันนะแบบ
อืม
เขามีความซื่อสัตย์กับภรรยาเขาคือแปลว่ามันเอฟเฟกต์มากมันเอฟเฟกต์ เป็น discredit นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรามองว่าการที่คุณทำ fake news หรือว่าการที่คุณเอาคนมาล้อเนี่ย
ครับ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก parody
ครับ
อืม
คุณโยทราบดีนะ parody แต่ถามว่า parody กับ fake news เหมือนกันไหม
ก็จริงๆตามหลักนี่
ไม่เหมือนถูกไหม
ไม่เหมือนกันแต่อาจจะอาจจะ parody บางอันกลายเป็น fake news ได้
อ่า fake news นี่คือ fake เลยถูกไหมอ่า
ครับ
อืม
แต่แต่เป้าหมายเนี่ยมันเป้าหมายเดียวกันหรือเปล่า
อืม อืม
เป้าหมายก็คือว่าทำให้คนที่เป็นผู้เสพสารเนี่ย
ครับ
ที่เขามี media literacy หรือ เอ ไอ literacy ต่ำอ่ะ
อืม
เขาก็เชื่อเพราะว่าภาพเดี๋ยวนี้มันเหมือนมากถูกไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ใช้พวก เอ ไอ ที่มันทำวิดีโอเก่งๆอย่างตัว Kling เอ ไอ
อืม
Runway เอ็ม แอล หรือพวก Veo สามเนี่ยมันจะเหมือนมากๆเลยเหมือนแบบ เหมือนเข้าไปไปอยู่ในห้องนอนกันมากิ๊กกันมากอดกันอะไรมันเหมือนจริงจนแบบ จะมีคนติดต่อมาหาผมแบบผู้ใหญ่เลยนะถามว่าให้เขาเป็นชู้อะไรกันจริงหรือเปล่าถามผมนั่นเลยนะ
โอ้โหครับ
ผมก็บอกว่ามันเป็น เอ ไอ มันไม่ใช่คือเขาเชื่อไปแล้วอะ
อืม
แล้วก็มีไอ้หลวงพ่ออะไรอะหลวงตา หลวงตาสุดอะไรอะ
ครับที่เป็นสายลับนะฮะ
ก็เป็นคนไทยที่เขาแปรพักอะแปรพักไปเป็นพระเขมร
อืม
แล้วเขาก็คอยถล่มประเทศเราตลอดคือ
ครับ
คนไทยคนนี้จิตใจเขาได้แปรผันไปแล้ว
อืม
เขาไปแล้วเขาไม่ได้เป็นคนไทยแล้ว
อืม
เราก็ทำเป็นว่าเขาแต่งชุดทหารแล้วก็
อืม
ท่านคือพลเอก อะไรสุจิอันทะโตอะไรนะท่านชื่อบ้าๆบอ ว่าเขาคือสายลับที่เราส่ง ส่งไปอยู่เป็นพระที่เขมรโอ้โห เกือบใกล้ๆอยู่ไม่ได้เลยนะ
อืมอืม
คนเขมรเชื่อแล้วเขาจะขับไล่ไอ้หลวงตา กลับบ้านเราคือก็เลยบอกว่าไอ้เรื่อง fake news parody เนี่ยมันกลายเป็นมีเอฟเฟกต์ ขึ้นมาแล้วก็มันได้เกิดการ discredit ในบุคคลคนนั้น
ครับ
ความเชื่อถือบุคคลนั้นมันก็ลดลง
อืม
แต่ทุนโยจำก่อนเลือกตั้งไหมเวลาจะเลือกตั้งแล้วเอาแบบเอาผู้หลักผู้ใหญ่เรามาร้องเพลงมั่งมา
อืม
เล่นอะไรบ้างเนี่ยมันทำให้เขาถูกด้อยค่าไปโดย โดยปริยายอ่ะ
ครับ
คือคนที่เคยดูอยู่ดีๆกลายเป็น กลายเป็นไม่โอเคอะไรเงี้ยแล้วก็ไอ้คนที่มันไม่โอเคนะ
อืม
ที่มันแย่กลับกลายเป็นคนดีขึ้นมาให้ฉิบนี้ก็มี
อืม
ดูอย่างประธานาธิบดีทรัมป์อ่ะตอนที่เขาสมัครสมัยแรกใช่ไหม
อืม ครับ
เรือจำได้ไหมเขาแข่งกับใคร
ฮิลลารี
คู่แข่งเขานี่คือเมนฝุ่นอ่ะ
ครับ
เออฮิลลารีโอ้โห คลินตันแบบโอ้โหภาพลักษณ์คนละเรื่องเนี่ย
อืม
แล้วกลายว่าพี่ทรัมป์แกเข้ามาชนะได้ไงอ่ะ
อืม
ก็เขามีการจัดการทางมีเดียที่ดีว่าถ้าเขาบอกว่าตัวเขาดียังไงเนี่ย ผมว่ายาก
ครับ
เพราะประวัติเขาก็ไม่เบาถูกไหม
ค่ะ
แต่ถ้าบอกฮิลลารีมันเลวยังไงเนี่ย
ครับ
โอ้เนี้ยผมว่ามีผลเลย
อืม
เขาก็ทำ research เลยว่าคนที่ไม่ชอบ ไม่ชอบอ่าคนที่แบบไม่ชอบท่านทรัมป์มีใครบ้าง
อืม
ก็คนเคร่งศาสนาแม่บ้าน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะคนที่แบบว่าแบบเป็นคนแบบคริสเตียนอะคริสเตียนมากๆเลยอะ
อืม อืม คือกำหนดเป้าหมายครับ
คริสเตียนแบบ แบบว่าอ่าคืออ่าเขาแบบว่าพวกเขาก็จะเอาเรื่องเลวๆของฮิลลารีให้คนนี้ดูทุกวันเลยเช้าวันเย็นเช้าวันเย็น
อืม
เพราะว่าคุณฮิลลารีนั้นมันเลวมันยักยอกเงินอยู่ที่คิงตันมาส่งคนไปตายที่ซีเรียอะไรแบบ
อืม
คือดูอยู่สักสามสี่อาทิตย์เนี่ยเปลี่ยนใจละ
อืม
เออเอาพี่ทำก็ได้นะอะไรเงี้ยจริงๆเรื่องนี้เขาเรียกเป็นเขามีคำศัพท์คุณโยเคยได้ยินไหมเขาเรียก
อืม
gaslighting เคยได้ยินปะ
โอ้ gaslighting ครับ
พิมพ์ตัวนี้เลยก็ได้
อืม
gaslighting เนี่ยคำศัพท์ใหม่เลยแต่ว่าเก่าแล้ว
ครับ
ฮิตเลอร์ก็เคยบอกว่าเรื่องโกหกที่พูดเช้าวันเย็นเนี่ย
อืม
พูดไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องจริงเอง
อืม
แล้วเมื่อคนรับรู้แล้วและไอ้คนที่มันของจริงไม่แก้ไขเนี่ย
ครับ
มันจะฝังหัวเลยทีนี้
อืม
ตอนว่าพูดจริงทีหลังนี่มัน late เกินไปละคือ
อืม
ปล่อยให้ข่าวปลอมเนี่ยวนอยู่ในอินเทอร์เน็ตประมาณสักสองสามอาทิตย์อย่างเงี้ยแล้วค่อยอ้าปากมาพูด ความจริงเนี่ยเรียบร้อยละ
ครับ
อ่ะก็ใหญ่คนหนึ่งรู้จักนั่นแบบไอ้ซอลเบย์อะ
เป็นยังไงฮะครับ
ซอลเบย์อะ ที่มันเป็นแบบเชฟกับใส่แว่นตาดำแล้วมันก็แบบ
โรยเกลือใช่ไหมคะอาจารย์
มาหั่นเนื้อแล้วก็แบบ โรยเกลืออ่ะโอ้โหที่คนระดับลีโอนาร์โดดิคาปิโอแบบเมสซี่อะไรแบบ
ค่ะ
อืม
อะไรแบบนักฟุตบอลระดับโลกอ่ะ
อืม
ไปทัต้องไปบินลงไปถ่ายกับเขาอ่ะ
อืม
ตอนนี้ไม่เหลือเลยนะชื่อเสียงเขาทุกอย่าง
ครับ
มีโกงแบบขโมยทิปพนักงาน
อืม
สเต็ก overprice อะไรของความชั่วที่มาไปเนี้ยแต่พี่แกมันไม่เคยแบบ จะมาแถลงไม่เคยมาแบบไม่รู้จริงไม่จริงเอามามั่วไปหมดอ่ะ
ครับ
จนเขาต้องปิดร้านหลายร้านเลยที่นิวยอร์กหรือที่อะไรคือ
อืม
เขาเคยรุ่งเรืองมากแต่ว่าเขาก็แย่เขาก็เลยบอกว่าไอ้เรื่องไม่จริงที่ไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยอย่างเรื่องตอนนี้ เราชนะเขมรถูกไหม
ครับ
แต่ว่าในภาพภาพลักษณ์ของโลกเนี่ย เขาบอกว่าเรายิงก่อน
อืม
แล้วเราก็เอาไปขับไป เอฟ สิบหก ไปปล่อยแก๊สพิษ ไปปล่อยแก๊สพิษจนมีคนตายเพราะแก๊สพิษจากเครื่อง เอฟ สิบหก เรา
อืม
แล้วคนระดับแบบกษัตริย์เขาอะ
ครับ
ท่านอะไรนะสีหมุนีอะไรเนี่ย
ครับ
ยังท่านยังออกมาประณามประเทศเราคิดดูดิ
อืม
คือท่านเนี่ยออกจะเป็นคนเรียบร้อยขนาดนั้นนะ
อืม
ท่านมาทำงี้มันดูไม่ดีเลยอะคือท่านจะเชื่อใช่ไหม ถ้าคุณโยถ้าเจอคนเขมรสิบคนนะถามว่าเขาโกรธประเทศเราไหมผมว่าเก้าในสิบ
อืม
แต่ว่าเขาชนะในสงครามไซเบอร์
อืม
แล้วก็ความโลความเลวความชั่วหมดเนี่ย มันอยู่ที่ประเทศเรา
อืม
นะอาจจะอบรมกันมาให้เกียรติประเทศไทยเรามาเป็นระยะเวลานานนะคราวนี้ คนนอกฝรั่งเพื่อนผมโทรมาถามให้ตกลงเรายิงก่อนมาบอกเฮ้ยกูไม่ได้ยิงเลยเลยอยู่ก็ยิงมาโดนเซเว่นโดนเลย คือข่าวไปไม่ถึงเพราะข่าวสารเราเป็นภาษาไทยใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่ได้ตีเป็นภาษาอังกฤษไปทุกภาษา
อืม
แล้ววันที่เขาหยุดยิงกันเนี่ย เขาต้องมีเพจดูได้คือเพจของหลวงเท่านั้นคือเพจของทหารแม่ทัพภาคสองเพจกองทัพบก แต่เพจของรัฐบาลเนี่ย
อืม
เขาต้องรอข่าวสารให้มันนิ่งก่อน ให้มัน official ก่อน
อืม
ที่ดูตั้งแต่เที่ยงคืนหยุดยิงจนถึงประมาณสักเที่ยงวันเนี่ยมันไปที่ไหนตอนไหนแล้ว
อืม
คนเราตายไปกี่คนต่างๆมันมัน late เกินไปที่จะ official โยเข้าใจป่ะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้คือกลยุทธ์ในการรบทางไซเบอร์ที่ช่วงหน้าอาจจะมีภาพ เอ ไอ มาปนก็ได้
อืม
อืม
คุณจะเห็นภาพมีอีลงอีแรงมีภาพแบบปราสาทตาคงตาควายอะไรคือภาพ เอ ไอ generate ทั้งนั้นเต็มหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ทำให้เข้าใจผิดกันว่าคนนั้นแพ้เขาเป็นกันนะเอายกอย่าง อิสราเอลกับฮามาสเนี่ย รบไปรบมามีระเบิดไปลงที่วัดโรงพยาบาลโรงพยาบาลหนึ่ง ในปาเลสไตน์คนตายไปห้าร้อยคน
อืม ครับ
อิสราเอลบอกเขาไม่ได้ยิง
อืม
อ่าไอ้ฮามาสบอกเขาไม่ได้ยิงแทนถามว่าใครยิงเนี่ย
โอ้
ถ้าข่าวตีไปทั่วโลกว่าอิสราเอลเป็นคนยิงโอ้โหนี่มันก็ ความชอบธรรมมันก็ไม่มีการช่วยของนานาอารยประเทศก็จะไม่มีเพราะฉะนั้นการรบเนี่ยสหรัฐเขาเลยมองว่าเขาต้องมี
อืม
doctrine หรือว่าหลักนิยมบางอย่าง
ครับ
แต่เขาได้ออก paper ชื่อ ยู เอส Army Doctrine เอ ดี พี สาม สิบสาม แต่ประโยชน์เข้า Google พิมพ์คุณกู้พิมพ์ได้เลย นะ ยู เอส Army Doctrine เอ
ครับ
ดี พี สาม สิบสาม
อ่า
เขาจะบอกวิธีการเอาชนะในสงครามไซเบอร์เนี่ยมีหลักนิยมอยู่ห้าข้อ
ครับ
นะตอนนี้ผมอาจจะไม่มีเวลาอธิบายทั้งห้าข้อแต่ผมอธิบายข้อสำคัญ ก็คือว่า เขาจะต้องเอาชนะคนในประเทศเขาให้ได้ก่อน
อืม
อืม
ค่ะ
คือรบชนะแล้วข่าวสารของเขาในประเทศเนี่ย คนในประเทศเขาต้องเชื่อว่ามันจริงก่อนอันดับแรกนะ
อืม
อืม
อันดับสองคือเขาต้องให้คนที่อยู่นอกประเทศเขาอะ ทั้งหมดสื่อทั้งหลายแหล่ ซี เอ็น เอ็น อัลจาซีราอะไรเนี่ยให้เชื่อว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงด้วย
ครับ
อันนี้ไม่ง่ายเพราะว่า คนมันเนี่ยข่าวมันจะออกทียี่สิบภาษาใช่ไหมคุณโย
โอ้ก็
มันก็ต้องมีหน่วยแปลในกระทรวงต่างประเทศมันจะต้องแบบออกทุกภาษาเลยถูกไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ไอ้เรื่องเรื่องปากคอกเนี้ยบางทีเราก็ไม่ได้ทำไง
อืม
แล้วแล้วพอเรื่องมันไปไกลๆเพราะไอ้คนที่มันไม่เชื่อมันกลายเป็นเชื่อว่าเราไปลุกแล้วเขาอะสู้เราไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม
ครับ
กำลังพล จี ดี พี เขาไม่เล่นบทแบบว่าเออเขาโดนรังแกนะแบบ เขาโดนประเทศใหญ่กว่ารังแกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งซึ่งตรงนี้ถ้าเราแบบไปไปโต้ตอบช้า เราก็จะแพ้ในสงครามไซเบอร์ที่ทำให้ไอ้ gaslighting เนี่ยมัน
อืม
มันไปไกลไปเรื่อยๆอันนี้เป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งคือสงครามไซเบอร์อย่างแท้จริงคือ
อืม
เราก็มี capability ในการไม่ให้เขามาแฮกเรา
ครับ
ซึ่งตอนนี้เขาจะมาเปลี่ยนเว็บกระทรวงกลาโหมเราเป็นเว็บโป๊อย่างเงี้ยเขายังทำไม่ได้ถูกไหม
ครับ
อ่าและกลับกันเนี่ยเราก็มี capability ไปแฮกเขา
อืม
ซึ่งการที่มี capability ไปแฮกเขาเนี่ยมันไม่ง่ายนะ
ครับ
เพราะเราไม่ได้เลี้ยงแฮกเกอร์ไว้ เป็นทหารแต่ว่าประเทศอื่นน่ะเขาเลี้ยงแฮกเกอร์ไว้เป็น
อืม
state sponsor attack เขา เขาจ้างแฮกเกอร์ที่ไม่ใช่ทหารนะเขาจ้างไว้เลย
อืม
จ้างไว้มาแฮกเราเนี่ยโดยเฉพาะเลย
ครับ
เพราะสงครามไซเบอร์เนี่ยมันเปิดหน้าฉากกันผมมองว่าเป็นสอง territory แล้วกันสอง terrain แล้วกัน
ครับ
territory แรกเนี่ยคือที่ว่าทำ fake news มา ปั่นหัวประชาชนแต่ละประเทศอันนี้แบบที่หนึ่ง แบบที่สองคือเขาใต้ดินเลยเขาแฮกเลย
อืม
แฮกเข้ามาในระบบเราเลยเขาทำให้ระบบเราล่มหรือว่า ล่าสุดที่เรากลัวสุดคือแฮก critical infrastructure ก็คือสนามบินเรา operate ไม่ได้รถไฟฟ้าเดินไม่ได้
อืม
มือถือโทรไม่ได้หรืออะไรคือแฮกแบบน้ำน้ำไม่ไหลไฟดับอะไรแบบนี้
ครับ
ค่ะ
ผมว่าในอนาคตมีแน่คุณอยู่แต่มันยังไม่ใช่วันนี้
อืม
แต่ว่าตอนนี้การที่เราทำ
อืม
เอ ไอ สะท้อนกลับไปหาเขาเนี่ย แล้วคนของเขาเริ่มมาสั่นเนี่ยอันนี้ถือว่าได้ผลเลย แต่ว่าบอกก่อนนะว่ารัฐบาลเราไม่ได้ทำนะ อาจจะเป็นแบบคนไทยผู้รักชาติจะทนไม่ไหวอะไรทำนองนี้
อืม
แต่มันก็จะเกิด feedback กลับมาว่าเอ๊ะเขามองว่าเราทำอยู่ข้างหลังหรือเปล่าหรือว่าถ้าการที่รัฐบาลตอบโต้ได้ช้า คนก็จะรู้สึกโกรธว่า ทำไมถึงไม่สวนไปเลยล่ะหรือว่ามันทำไมคนต้องไปดูเพจแบบเขาอัพทุกห้านาทีแต่ official เนี่ยมันจะอัพทุกห้านาทีไม่ได้
อืม
ครับ
ถ้าถามคุณโยว่าชัวร์ก่อนแชร์คุณโยอัพทุกห้านาทีป่ะ
โอ้ไม่เลยฮะ
แค่อัพวันละครั้งก็เหนื่อยละถูกไหม
ครับ
เพราะคุณโยต้องใช้เวลาในการทำ fact checking ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าในสมรภูมิรบไซเบอร์ real time แบบนี้
อืม
มันไม่มีเวลา
ครับ
อืม
มันไม่มีเวลาแล้วเราฝั่งนู้นก็ออกมาเรื่อยๆเลยจริงมั่งมั่วบ้าง
อืม
แต่เขาเกิดมีความแบบ สบตลอดเวลา คุณโยคิดว่า คอนโทมาลีนี่คนตามกี่คนนะ
โห
หลายล้านนะ
ครับ
อ่าหลายล้านคือ follower เขาเยอะกว่าฝั่งเรา
อืม
แล้วทำไมล่ะเขาก็ออกมาเรื่อยๆเลยจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่ของเราเนี่ยถ้าเราจะรอ
ครับ
official น่าจะเรียบร้อยเนี่ย
อืม
ไอ้เรื่องที่มันไม่จริงมันก็โจทย์ขานไปต่างๆนานาแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะ counter attack ทำ เอ ไอ ทำอะไรบ้างแต่ว่าเมื่อเวลาผ่านไปอีกสักเดือนสองเดือนก็รู้อยู่แล้วว่าภาพที่พวก เอ ไอ มันก็ มันก็จะซาลงไป
อืม
แต่ถ้าจะเอาไปลือเนี่ยมันก็เอาไปลือได้เพราะฉะนั้นการบอกว่าการทำสงครามไซเบอร์เนี่ยมันต้องมีกลยุทธ์คู่ขนาน
ครับ
คือถ้าเรา ทำสงครามจริง เมื่อเรายึดปราสาทตาควายได้ไหมเรายึดได้แค่บริเวณไหน
อืม
อะไรยังไงเขารีบเอาคนเข้ามาเลยมายืนกันตลอดเลย
อืม
บอกว่าเขายึดได้เรียกนักข่งนักข่าวมา
อืม
เขาก็หาว่าเรา fake news ว่าเรายึดได้อะไรเงี้ยที่ผมยกตัวอย่าง
ครับ
แต่ที่เรายึดเรายึดเนินมันเนินได้แต่เรายึดตัวปราสาทไม่ได้
อืม
ไอ้เรื่องของการโต้ตอบต้องเร็วมาก
อืม
ไม่งั้นเราจะไม่เป็นฝ่ายตั้งรับมาคอยแก้ตัวถูกไหม
ครับ
อ่าไอ้เรื่องแบบนี้เราอาจจะต้องแบบชิงชิงลงมือก่อน
ค่ะ
แล้วก็ยิงออกไปยี่สิบองศาหรือยี่สิบห้าองศาทีเดียวเลย
อืม ครับ
เพื่อให้ชาวโลกรู้ว่าเรา
อืมอืม
ไม่เคยไปรุกเขมรนี่เราเพิ่งทำได้ดีตรงที่ว่าพาทูตไปวันก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ทำ fact finding report ออกมาว่าเราตายกันยังไงอันนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วทีนี้เราเริ่มจะ
อืม
อยู่เฉยไม่ได้แล้วมันใส่เราทุกวันเลย
อืม
อืม
มันก็เป็นการรบทางไซเบอร์แล้วก็จะชนะสงครามต้องชนะไซเบอร์ด้วยนะ
ครับ
capability ด้านแฮกเกอร์อะไรพวกนี้ต้องเหนือกว่า
อืม
การป้องกันต้องเหนือกว่าแล้วก็ข่าวตรงข่าวปลอมแล้วก็มีเคาน์เตอร์
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือสิ่งที่ผมคิดว่า มันแค่เพิ่งเริ่มต้นนะคุณโยคุณกู้มันเพิ่งเริ่ม
ยัง
ค่ะ
มันเพิ่งเริ่มเดี๋ยวมันจะมาอีกยาวเลย
มีอีก
อืม
สุดท้ายฮะอาจารย์
จะมีอีกยาวเลย
ส
นะก็คง
สำหรับคนที่ได้
ต้องดูไปเรื่อยๆว่าจะจบยังไงยังไม่รู้เหมือนกันว่าจบยังไง
สำหรับคนที่ได้ฟังข่าวนะฮะแล้วก็อาจจะเห็นแล้วก็เห็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจจะ รู้สึกเอ็นเอียงไปนะบอกว่าเออประเทศไทยเรายังยังตามเขาไม่ทันในเรื่องนี้สำหรับอาจารย์มองมองว่าเรายังมีโอกาสที่จะทำได้ดีขึ้น ในตรงไหนยังไงอีกบ้างไหมฮะหรือว่าประชาชนท่านผู้ฟังเนี่ยช่วยอะไรกันได้บ้างครับ
คือประเทศเราอ่ะถ้าเอาจริงๆนะประเทศเราเหนือกว่า
ครับ
ถ้าจัดเป็นระบบจริงแล้วเราทำได้ดีกว่า
อืม
แต่ว่าประเทศเราอย่างที่ผมให้สัมภาษณ์ในการคุณหนุ่มกรรชัยไปเนี่ย
ครับ
คือ เราไม่เก่งงานงานเป็นทีม
อืม
เราจะเก่งงานเดี่ยว งานโซโล่เดี่ยว
อืม
แต่ที่จะมีแฮกเกอร์อยู่บ้านคนหนึ่งรักชาติผ้าโพกหัวแล้วแฮกเลยเป็น lone wolf หมาป่าเดียวดายเยอะแยะเลย
อืม
แต่เรายังไม่เคย organize
ครับ
แล้วมี strategy มี war room แล้วแบ่งงานการทำอย่างเป็นระบบแต่เราไม่เก่งตรงนั้น แต่ถ้าเรามีผู้นำที่มีความน่าเชื่อถือ จะเป็นทหารหรือรัฐบาลอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แล้วก็รวมสมัครไพร่พลเหมือนกับ รวมพลทหารกองหนุนอะไรเงี้ยผมว่าเราก็จะทำได้ดีกว่า
อืม
แต่ว่าตอนนี้เราเหมือนกับต่างคนต่างทำ ไม่ออกไม่ได้ organize แล้วก็เราแพ้เขาเรื่องหนึ่งคือเรื่องเวลา
อืม
เพราะถ้าเราจะเล่นเป็นแบบสุภาพบุรุษต้อง fact checking แบบ ต้องออกแบบชัวร์ๆเลยสี่แปดชั่วโมงผมว่าไม่ทันกินนะ
อืม
พอโซเชียลมีเดียเนี่ยพอมันไวรัลเนี่ยมันแป๊บเดียวอ่ะ
ค่ะ
มันแบบออกออกเช้านี่บ่ายนี่ก็รู้กันหมดแล้วอะ
อืม
ไม่ต้องบ่ายหรอกแค่สิบห้านาทีนี่ก็รู้หมดแล้ว
ครับ
เพราะนั้นในเมื่อเราแข่งกับเวลาแล้วหน้าจอมือถือมันพร้อมขึ้นข่าวเนี่ย เราคงต้องมีการทำ เค พี ไอ หรือตัว measurement วัด ว่าการ engage การ reach เป็นยังไงเราไม่ได้ดูที่ไลค์นะ เพราะบางทีคนมามันก็ไม่ได้กดไลค์อะไรแต่ว่าการที่เพจเราถูก reach ถูกมองเห็นนะ มันเป็นอัตราประมาณเท่าไหร่แล้ว เรามีอินฟลูเอนเซอร์ไหมที่แบบจะเอาแต่เพจรัฐบาลใครจะมาดูใช่ไหม คน follower มันยังน้อยอยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าเป็น Twitter ของนักการเมืองบางท่านหรือว่า อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณโย คุณสรยุทธพี่หนุ่มกรรชัยแม้กระทั่งลิซ่าหรือใครก็แล้วแต่คือ ทุกคนสามารถ advocate ตอนนี้ที่ได้ผลก็คือว่าคนไทยช่วยกัน advocate อย่าง คนที่เป็นนักโปรกอล์ฟผู้หญิงเนี่ย
ครับ
เขาก็เริ่มทำออกมาเป็นเป็นภาษาอังกฤษคนตามเขาเยอะมากนะ
อืม อืม
เขาก็ advocate ให้ประเทศเราได้ หรือว่าคุณท็อปอ่าที่เป็นลูกคุณบรรหารนะเขาภาษาอังกฤษเขาเก่งใช่ไหม
ครับ รัฐมนตรีครับ
เขาก็ใส่เลยอ่าใช่ไหมแต่มันยังมีอินฟลูเอนเซอร์หลายคนที่เขายังไม่ได้
อืม
ไม่ได้ออกมาตรงนี้
อืม
ผมว่าถ้าเขารวมพลังกันช่วยผมว่า น่าจะช่วยได้เยอะเลยแต่เขาก็ต้องแลกกับชื่อเสียงของเขาด้วยว่าอ่า
ครับ
อาจจะมีฝั่งตรงข้ามมาถล่ม
อืม
เขาอย่างดาราหลายท่านพอโพสต์ไว้ปุ๊บฝั่งตรงข้ามมาเขาก็ต้องเสี่ยงไง
ครับ
บางคนเขาก็ไม่อยากเสี่ยง
อืมอืม
อ่าก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้าถึงจุดจุดหนึ่งที่อินฟลูเอนเซอร์ทุกคนใน wake up call ขึ้นมาแล้วก็ ทำไมต้องอายด้วยล่ะพูดความจริงกับประเทศชาติของเรา ใช่ไหมล่ะมันก็ต้องต้องดูกันอ่ะอันนี้มันก็ยังไม่ได้รวมทีมกันหนาแน่นนักแต่ว่า ถ้าคนที่แบบระดับแม่เหล็กคนตามเป็นล้านน่ะ ผมว่ามันมีผลมากนะ
ครับ
ถ้าถามผมตอนนี้ระดับหนึ่งก็คงเป็นลิซ่าใช่ไหมแต่เขาจะเอา ชื่อเสียงของเขามา เข้าเรื่องการเมืองหรือเปล่านี่เป็นสิทธิ์ของเขาแต่ผู้จัดการทีมผู้จัดการวงเขา
อืม
ใช่ไหม มันก็ต้องมานั่งคุยกันว่าจะวางตัวกันยังไงและใครจะแย่งไงเพราะว่าเขมรไม่มีไม่มีคนอย่างลิซ่าถูกไหม
อืม
แต่ถ้าผมพูดผมลิซ่าผมคิดหนักเลยนะ
ครับ
ผมก็ต้องคิดหนักว่า อ่ามันจะมีผลอะไรยังไงแล้วถ้าเกิด ทัวร์ฝั่งนู้นมาเนี่ยมี cyber defense ให้ให้เธอหรือเปล่า
อืมอืม
แต่การที่เธอไม่ advocate อะไรก็ไม่ได้หมายความว่าเธอไม่รักชาตินะไม่ใช่
ครับ
นะมันแล้วแต่ว่าจะ weight น้ำหนักยังไงก็อย่างพวกเราอย่างผมอย่างคุณโยงเนี่ยเราช่วยอะไรได้เราก็ช่วยใช่ไหม
ครับผม
พอมี follower อยู่บ้างแต่ว่าถามว่า impact ไหมไม่ไม่มาก
ครับ
อ่าไม่เหมือนคนที่ follower เขาเป็นล้านแล้ว impact มันสูงเนี่ยผมว่าอันนี้มันต้อง ต้องหาทางว่า
ได้ครับอาจารย์
ให้เขา advocate อะไรที่มันดูธรรมชาติแล้วก็
ครับ
fact นะเวลาก็จะหมดละ วันนี้
<laughs> ได้ครับอาจารย์งั้นต้องขอบคุณอาจารย์ครับผม
นะครับเอาไว้ต่อคราวหน้าแล้วกันเรื่องเรื่องตัว doxing มันอาจจะมาเล่ารายละเอียดคราวหน้านะครับ
ได้ครับผมต้องขอบคุณอาจารย์ปริญญา
ขอบคุณครับ
หอมเอนกผู้เชี่ยวชาญความปลอดภัยไซเบอร์และประธานกรรมการบริหารบริษัท เอ ซิส Professional Center จำกัดและบริษัทไซเบอร์ตรอนจำกัดนะครับวันนี้เวลาหมดนะครับชัวร์ก่อนแชร์ Weekend ลาท่านผู้ฟังไปพร้อมกัน ทั้งสามคนเลยแล้วกันนะครับก็ผมพีรพล
ค่ะ
อนุตรโสตถิ์อาจารย์ปริญญา หอมเอนกนะครับแล้วก็ คุณกู้
กู้สวภาครัตนพงศ์ค่ะ ก็เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามชัวร์ก่อนแชร์พอดแคสต์ได้ที่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ Spotify หรือ Apple Podcast เพื่อสร้างความรู้เท่าทันไปด้วยกันกับเรา ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมท